สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับพี่น้องครับนะ วันนี้เดินทางมาถึง สมุทรสาครนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาธุระด่วนเพราะว่านี่พี่น้อง มือขีบห่างวัด ทองคำมันขีบเลยวะเลย เบิ่งไร จักขี้หมูกีตา ซีนหัว ซีนหัวเพราะว่ามันเป็นเครื่อง จักรกลหนักเนาะเพราะว่าแมคโคร มันแห้ง ก็ใส่งานมาเป็นปีกว่าแล้วตอนนี้ สำรวจพุดพองไปถึกเบิดแล้วทีนี้ มันแปลงใส่เบิดเลยมันของมันได้นี่ สรรหามาใส่ที่ได้ทองคำ มันเบิดพากันเบิ่ง แล้วนี่นะทำไม ไปแดงล่าสุด เนี่ยขีด ของมันต้องมี สำรองเนาะเจ้าตัวนี้ใส่ ลากา เจ้าตัวนี้ไปซ่อม พวก บูทพวก ไอ้ลูกยางมันสึกมันเก็บน้ำมันให้ดูลิกบ่อยู่ ก็จะสิเติมเนาะมันยากนี่เนาะ มันจะไปซื้อมาใหม่ครับพี่น้องครับ40ใบเทา กับอีก5ใบม่วง ประมาณ40,000 กว่าบาท แต่ว่า เป็นจังซี่บาทนี่ มันเป็นแบบว่า พอคนละบริษัท <laughs> ใส่กันบ่ได้จะเดียวบาทนี่ ตัวนั้นที่ใหญ่กว่าตัวนี้นะโอ้บ่ตรงกัน
อืม
ต้องแปลงพี่น้อง
เดี๋ยวโม่ใส่
ฝีมือคนไทยมันไม่ยาก เพราะว่ายังเพราะว่าที่ ความหนาของแกนกลางนะครับ หนาก็จะเมี่ยนก็
0.5 มิล
0.5 มิลครับน้อยเดียว อันนี้แล้วก็ ความสูง อันนี้ก็จะต่ำกว่าอันนี้สูงกว่าจะเป็นปลาดอก แต่ว่าก็ มันจะสามารถใช้กันได้ แต่ว่าแปลงไว้หนึ่ง เพราะว่าคนไทยเรามันชอบแปลงอยู่แล้ว มาซื้อก็ไม่ได้พี่น้อง เพราะมันจำเป็นเพราะว่าจะไปสอบเวลาลงของให้ลูกค้ามาลงเสียมันต้องมี เอามาลงของให้เพิ่นถอยมาแล้วครับ เอาไปเอามาเลย ให้สร้างมาแปลง เพราะว่าไม่เดียว มันเป็นของคนละบริษัทเนาะอันนี้ไปซื้อมาเลยนะครับสำเร็จแล้ว ไปแปลงให้หนึ่งละให้สร้างขึ้นมาเอาแกนเป่าออกให้มันบางเขาเลย ตัดความสูงนะครับ ซุปกึบ สามารถใช้แทนกันได้เวลามันพังจากมันเสียเวลาในการลงของ นะต้องข้ามเลย บ้านนี้ก็จะ เมืองนี้ดีนะบ้านอาจจะดีเวียนนี่ดี ทดซื้อได้ทีได้เถื่อ มาใส่ขั้นหนึ่งก็ได้ดิ เฮ็ดก็จะว่าเนี่ยเมื่อนึงเราไปชอบกัน นะบอก ของหมดหมื่นหนึ่งรถเออตลาดอยู่ซื้อไม่แม่งเลย
ซื้อไม่
ของหมดที่เราหมื่นจะไหวดิ ซื้อไม่40,000 กว่าบาทเนาะ แต่ว่าแพงกันรถ นะ เสียกันตลอด นะต่อแก้วมันขึ้นมาเบิ่งไหลเนาะค่าตลอด เอาอย่าไปก่อนเอาไปนี่ไปก็ได้นัก
มาแล้วมาดีได้ดีได้
คือเอาเป็นคือได้บ่
ดีได้นะ
ของใหม่ของใหม่ฮะ นะพี่น้องขึ้นมาเสียเงิน กระเป๋าบ่เบิ่ม สวัสดีสิวิรัต จวด